สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนบ่ายเนาะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งเนาะ วิวสวยจัง โอ้โห ลมแรงลมบรรยากาศดีที่โล่งแจ้ง ออกจากเมืองมา ก็มาชมบรรยากาศแบบนี้ ท้องทุ่งกับหลานวายุ มาเก็บยอดขี้เหล็กครับ มาหว่านข้าว นี่ก็หว่านแล้ว ทางนี้ยังไม่ได้หว่าน ทางนี้เกี่ยวแล้ว เนี่ย ต้นขี้เหล็กตรงเนี้ยสองต้น เก็บกันเนาะ แค่นี้แหละครับ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ยอดไม่สวยเท่าไหร่หรอก ยอดขี้เหล็ก ไม่สวยเท่าไหร่เลย มันโดนโดนกลิ่น โดนกลิ่นยา ก็เลยใบมันเล็กไปหน่อยเนาะ กลิ่นละอองมา เหนือเหนือลมนะ กลิ่นมันมาถึงนี่มันทำให้ใบมันหด ไม่รู้จะ กินได้หรือเปล่า <laughs> แต่มันอยู่ไกล คงไม่เป็นไรละมั้ง ไป เดี๋ยวหาเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวจะไปต้มกัน
ต้องหาเพิ่มแล้วนะหาได้ไม่รู้
ต้มไว้ ให้น้องเขาทำเนาะ เอาไปต้มไว้แล้วก็ให้น้องเขาทำกับข้าวตอนเย็นเนาะ กำลังมาอยู่ด้วย บรรยากาศท้องทุ่ง
นี่
ดีมาก
ตรงนี้อยากที่มันเกาะไว้อะ เนี่ย กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
ดูหน่อไม้ด้วยไหม ไม่ได้เอามีด เอาแต่ตะขอมา
ตะขอ เอาตะขอมา ตะขอก็ใช้ได้ ไม่เดี๋ยวใช้ตะขอค่ะ
ปลาซิวขึ้นเยอะ
ลุงลุงไม่รู้อันนี้คือคันเร่ง
ไปไป ไปครับ บรรยากาศที่โล่ง อยากจะดูอยู่นานๆจัง <laughs> อากาศปลอดโปร่งดี ออกนอกเมือง ท้องทุ่งกว้าง ห่างไกล จาก ชุมชน นี่ที่โล่งเลย ทำเลเนี้ยทำเลเป็น พื้นที่เขาทำนากันเนาะ ทำนาแล้วก็ ช่วงข้าวสุกก็ หนูเยอะ แต่เราไม่ได้มาดักแล้ว นานๆมาดักทีเนาะ ดักก็ทุกครั้ง เราต้องเซ็นเซอร์ไว้เนาะ อาจจะ ผิดกฎของเขาเนาะ ดักหนูได้ที่ไรก็ถ่ายชัดไม่ได้ ต้องเบลอไว้ ไปตามครับ เดี๋ยวไปหาเพิ่มอีก ต้มมาแล้วครับ ทำการต้มก่อน ต้มก่อน ต้มไว้ให้น้องเราแกง เตาถ่าน โอ้ได้กลิ่นหอมแล้วคัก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 เสร็จเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ทุกคน อืมคักแล้วคักแล้ว เดี๋ยวให้เข้าเข้าเบียร์ มันสุกก่อนเนาะ แซ่บๆครับผม สวัสดีครับ แกงขี้เหล็กแซ่บๆ สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน
ลองเซอร์แซกอลี
แกงขี้เหล็ก
ใน
แซ่บๆครับผมอันนี้ก็
ปูปลาปูปลา
ลาบกุ้งเอาไปคั่ว ลาบกุ้งเมื่อเช้าเอาเอาไปคั่วอุ่น กินไม่หมดลาบตอนเช้า ก็เลย ตอนเย็นนี้ก็เอามาอุ่นเนาะ ในแกงขี้เหล็กที่เราเก็บตอนแกงไม่ได้แกงให้ดูเนาะ แกงก็ร้อน ข้าวก็ร้อน กินข้าวด้วยกันครับ กับยายคนเก่า
ยายคนเก่าเขาเรียกว่ายายคนเก่า เอายายคนเก่าไม่ตื่น
หนี อย่าหกเด้อ
บดยา เดียวจะชี้
ลื่นมันลื่น
ด่าเลยแล้ว ดำปูน เตาเตาหน่อย ร้อนร้อนครับ
ข้าวก็ร้อนครับ แกงก็ร้อน ยุไปไหนนี่ อืม
แกงขี้เหล็ก ตามฤดูกาล การทำนาทำไร่ทำนาก็กินแกงขี้เหล็กอย่างนี้แหละ หน้าแรงยิ่งกินดีครับ หลานวายุก็กินนี่โอ้กินข้าวกับอะไรนะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว เรียก เอฟ ซี กินด้วยดิ
ซีกินข้าวกันด้วยครับ
กินข้าวด้วยกันครับ
กินข้าวด้วยกันครับ
กินข้าวกับหลานวายุครับพูดอย่างนี้ดิ
กินข้าวกับหลานวายุครับ
อืม กินข้าวด้วยกันไป พูดเหมือนลุงลุงได้ไง แกงใส่ปลาทู ปลาทูเค็ม อร่อย นี่ไข่เจียว หลานวายุแบ่งให้
โดนลูกโดดเออเมเดอร์
กุ้ง
โดนลูกโดดนะ
อืมเป็นผู้ใหญ่แล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว คงจะรู้เนาะว่าพริกหรือเป็นไม่เป็นพริก รู้ว่าเผ็ดก็รู้แล้วมั้ง ไม่เหมือนเด็กละมั้งเด็กถ้ารู้ว่าเผ็ดเขาไม่กิน
แล้วถ้ารู้ไม่เผ็ดล่ะ
<laughs> ถ้ารู้ไม่เผ็ดก็เผ็ด เผ็ดก็ <sighs> ออกอาการเอง <sighs> ยังสดน้ำอีกนี่
เดี๋ยวสบายใจไปครับสดน้ำ
ลืมสับหัวปลาทูนั่นใส่ด้วย เอาไว้แกงหน่อไม้นั่นหัวปลาทูนั่น เอาไว้สับใส่ รสชาติดี แค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเก็บยอดขี้เหล็กกับหลานวายุแล้วก็ เอามาต้ม
ยก
ต้มให้น้องเขา
ยกไปเก็บได้ไง
มาแกงครับแซ่บๆครับผม